ถ้าเรารักเขาแล้วมันก็มันก็อะไรมันก็ได้อะอืมถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่รักเราแต่เรารักเขาเฮ้ยเฮ้ยเราให้เอา ราศีตุลต้องอ้วนพี่
อ๋อเหรอ
เราจะรวยกินกินกิน หนูไม่กินทุเรียนพี่
<laughs> จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยบ้าคนจันทร์ไม่กินทุเรียน
หนูไม่กินทุเรียน
สวัสดีครับ วันนี้ผู้กินกับเฉพาะกิจนะครับ อยู่กันที่วันจันทร์ฟาร์มสเตย์จันทบุรีนะครับ กับบับเบิ้ลกรก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ขา
ฎ สวัสดีครับอยู่ในบรรยากาศที่โอ้โหอยู่บนดวงจันทร์นะฮะดวงจันทร์บอกว่าแน่นมากตอนนี้ดันหลังด้วยนะฮะกับช่วงถามปุ๊บตอบปั๊บซึ่งเราจะมีคำถามที่
อยู่บนดวงจันทร์นะคะพี่เออ อืม อืม
ถามบับเบิ้ลนะฮะแล้วก็ไม่ให้คิดนานอะถ้าเกิดว่าคิดนานเราก็จะมี
โอเค ได้ค่ะ โอเคโอเค
นะฮะเร่งเร้าอารมณ์นะฮะเออตื่นเต้นนะแต่จริงๆคือถ้าตอบไม่ได้เวลาเกินเราจะหยิก
นี่ตื่นเต้นนะคะเนี่ย เออ เอ้ย
แค่นั้นเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะมากได้มากกว่านี้นะฮะคำถามก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ใช้ความเขาเรียกอะไรสัญชาตญาณในการตอบ
ค่ะ โอเค
คำถามแรกเลยดีกว่า
ค่ะ
หนึ่งอย่างที่อยากทำก่อนโลกแตก
มุ้ยไปไต้หวันเว้ย
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
โอ้ย
ช่วงโควิดที่ผ่านมามันปิดประเทศใช่ไหมเออคิดถึงมากเลยไต้หวันคิดถึงบรรยากาศหรือว่าคิดถึงใครครับ
โอ้ โอ้ยประเทศไม่ได้เที่ยว เออคิดถึงบรรยากาศ คิดถึงคิดถึงผู้ชายคิดถึงผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายคนนั้นคือ
เออผู้ชายหนูเอง
ผู้ชายหนูเองนะฮะเป็น
เออเออ
แฟนชาวต่างชาติของเรานะ
แฟนแฟนชาวต่างชาติค่ะ
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไร
ขอให้มีคนมาวันจันทร์ฟาร์มเยอะๆ
อ่านี่อ่ะขึ้นเบอร์ติดต่อให้ตรงนี้นะครับใครอยากจะมานะอยู่ที่จันทบุรีนะครับแล้วก็เป็นบ้านเนี่ยหลังนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะตัดภาพบรรยากาศของบ้านที่น่าอยู่มากแต่ละมุมหรือว่ากิจกรรมต่างๆของวันจันทร์ฟาร์มสเตย์นะครับแล้วก็สามารถได้มาได้ไม่ใช่เฉพาะวันหยุดเท่านั้น
เอ้ ย เออ ค่ะ ใช่
อืม
ไม่ไม่ใช่เฉพาะวันจันทร์ด้วยวันอื่นก็มาได้
เออ
เออเสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสมาได้หมด
ย้อนอดีตกับไปอนาคต
ค่ะ อนาคต
เพราะว่า
อดีตมันผ่านมาแล
ผ่านมาแล้วอ๋อ
้วเออเราก็ไปอนาคตสิคะ
ทำอะไรบ้างถ้าจะไปอนาคต
เออ อุ้ยก็ไม่รู้นะคะพี่ก็อยู่ที่ปัจจุบัน
อยู่ที่ปัจจุบัน
ว่าเราทำอะไรไว้อนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นหนูว่า
โอเค
เออ
เงินหรือสุขภาพ
สุขภาพค่ะ
อืมเพราะอะไรอ่ะ
อืม ก็เพราะว่าก็สุขภาพมันสำคัญนะพี่นะ
อืม
ยิ่งพอหนูยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งรู้ตัวเลยว่าสุขภาพคือที่สุดแล้ว
อืมแล้วตอนนี้มีวิธีการดูแลสุขภาพเราไหม
หนูอ่ะก็กินกินกิน
กินอะไรมันต้องเลือกกินใช่ไหม
กิน โอ้ก็เลือกกินให้มันแบบว่าเออนิดนึงกินแล้วก็แบบออกกำลังกายเบาๆนี่ออกแล้วนะ
อ๋อ อืม มันเป็น character ของการ
ออกบ้าง เออผอมไม่ได้เขาบอกราศีตุลต้องอ้วนพี่
แสดงใช่ไหม อ๋อเหรอใครบอก
เราจะรวย ก็เขาบอกมา
เขาเนี่ยใคร
ครับหมอหลายหมอ
<laughs> หมอใช่ไหม
เขาบอกราศีตุลฮะต้องอ้วนเออถ้าอ้วนแล้วจะรวยหนูก็ไม่กล้าลดความอ้วนหนูก็ไม่กล้าลดความอ้วน
ไม่ได้บอกตัวเองใช่ไหม จริงป่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
สุนัขค่ะ
อืม
หมาหนูเอง
เคยเลี้ยงมาก่อน
ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนตัวแรกในชีวิตเป็นแบบเป็นแบบสุนัขใส่สาย
ทำไมไม่เลี้ยงแมวอ่ะหลายคนเขาชอบ
มีแล้วหนูมีแมวด้วย
อ๋อมีแมวอ่า
หนูมีแมวแล้วปรากฏว่าพอสุนัขมาก็แมวไปเลย
โอ้ไม่ชอบ
อืมไม่รู้นาง
รู้สึกว่าถูกใจสุนัขมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ นางหนีไปเองด้วย
อ่ะจริงป่ะ
แม่ แมวแบบไม่ได้เลี้ยงพี่อยู่ๆนางก็มาแล้วก็มาอยู่กับพ่อหนูนานมากมาอยู่ตั้งแต่ก่อนบ้านนี้เสร็จอีกค่ะ
อืมอืม
แล้วก็อยู่จนเสร็จนู่นนี่นั่นพอหนูสงสารนางมากทุกวันนี้คือพอเอาสุนัขมาก็แบบว่านางนางหายไปเลย
อ๋อ งอนนะเนาะ เหมือนอารมณ์บอกว่าหนีออกจากบ้าน
เออ เออ
คนรักคนอื่นมากกว่าฉันอืมอืมโถสงสาร
เออ เออมีคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย นางงอน
ทะเลหรือภูเขา
ทะเลค่ะ
เพราะอะไร
หนูชอบไปทะเล
เอ่อเพราะว่าเพราะว่าเราเกิดที่จันทร์อย่างนี้หรือเปล่า
ด้วยอาจจะด้วยมั้ง
แล้วมันมันบรรยากาศมันต่างกันยังไง
นี่ก็ทะเลก็ชิวชิวชิล ก็สามารถไปเต้นระบำอยู่หน้าทะเลได้
ภูเขาเต้นไม่ได้เหรอ
เออว่ะ
อยากรู้ไง
ภูเขาก็เต้นได้แต่อาจจะแบบ
หรือว่าใช่ใช่แบบบิกินี
เอออาจจะ อาอย่างนี้ไง
อะไรเงี้ยเหรออ่าครับภูเขาไม่ได้
ทะเลมันแบบเหมือนมันแบบไป open นะไปปลดปล่อยอะไรเงี้ยแต่เขามันดูแบบล้อมๆแบบอะไรเงี้ยมันดูแบบ
อ่า อ่าอ่ามันดูแบบเห็นอะไรแบบปิดกั้นไปหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเข้าใจ
อืมอืม ทะเลมันดูแบบ open open
สายฝอหรือสายตี
สายตี
อืมอยู่แล้วไต้หวันขนาดนั้นนะ มันไม่ไม่เคยมองสายฝอเลยเหรอ
ไม่เลยพี่
เหรอแล้วมีสายสายฝอมามองเรามั้ย
เคยไหมก็ไม่เคยนะพี่
ไม่เคยเออ
อืมแต่จริงๆหนูก็แบบไม่มีไม่มี type นะไม่มีไม่มีแบบเออ
อ๋อ คือจะต้องคุยก่อน
ใช่
อ่าคือไม่ไม่แน่อ้นาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นสายฝอก็ได้
อะไรก็ได เอออ่ะก็ได้
จริงเหรอมันดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่เปลี่ยนแล้วคนนี้แล้วพอแล้ว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือแห้ง
แห้งค่ะเพราะอะไรอุ้ยหนูไม่กินน้ำไม่ไม่จริงอันนี้จริงไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเออแล้วมันร้อนแล้วมันต้องเป่ามันอะไรเงี้ย
จริงปะ เพราะว่ามันต้องรอให้มันเย็นเหรอ อ๋อก็แห้งเลยดีกว่า
เกี๊ยวหนูก็กินเกี๊ยวแห้งต้มต้มยำแห้งเย็นตาโฟ ร้านเจ๊เพนที่ดังๆหนูก็กินเย็นตาโฟแห้ง
แห้งอ๋อเออติดเกาะหรือว่าหลงป่า
อืม ติดเกาะค่ะพี่อืมทะเล
อ่าทะเลใช่ไหมเออ
กลัวป่า
เดี๋ยวเคยเป็นเกาะล้างอะ
เกาะล้างก็ยังได้นะ
ได้อยู่
อืมก็
แคสเวย์เนี่ยเหรอ
แคทเวย์แคทเวย์
อย่างนั้นได้ไหมอยู่ได้ไหม
ก็หนูว่าหนูคงตายตั้งแต่วันแรก <laughs> หนูคงไม่อยู่
โอ้ไม่น่าติดเลย เฮ้ยไอ้นั่นมันต่อพงต่อแพโน่นนั่นนี่ล่าปงล่าปลา
แบบ อีทอมแฮง ไม่องค์หนูมา หนูว่าหนูตายแล้วสองวันแรก
ไม่สู้ด้วย
<laughs> ไม่สู้
ไม่สู้
ไม่สู้เออหนูก็นอนนอนแบบขยับร่างกายให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเครื่องบินมาหนูก็อาจจะพยายามตะโกนนิดหน่อย
นอนแห้งอยู่ <laughs> อ๋อตะโกน
แต่ว่าวันที่สามตาย
กระพริบตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเผื่อเผื่อเขาจะเห็นเออ
เออ เออ
โถไม่น่าเลยน้ำไม่ไหลหรือไฟดับ
เออ โหน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหล
คือหนูอยู่คอนโดเงี้ยวันนี้ว่าพอพอคอนโดไฟดับเงี้ยแบบหนูลงไปข้างล่างเลย
ไม่มีแอร์ อืม
ไปไหน
ทุเรียนหรือมังคุด
มังคุดค่ะหนูไม่กินทุเรียนพี่
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยบ้าคนจันทร์ไม่กินทุเรียน
หนูไม่กินทุเรียนเออ
ทำไม
ทุเรียนกวนพอได้
มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับทุเรียนไหม
ก็ไม่นะครับพี่
หรือไม่ชอบกลิ่นมัน
ไม่ชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
เออแต่ว่าข้าวเหนียวทุเรียนได้
อ๋อต้องแปรรูปหน่อย
เออเออข้าวเหนียวทุเรียนทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนนี่แบบ
เออ
love มากแต่ถ้าแบบทุเรียนสดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ หรือทุเรียนทอดหนูก็ยังเฉยๆ
จริงปะ
อืม
อ๋อเหรออาหารที่ชอบเป็นอากับข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เท่าไหร่
ข้าวมันไก่ ไม่หนูกินได้เรื่อยๆพี่
กินได้เรื่อยๆเติมด้วยมั้ย
เออหนูกินได้ เออราศีตุลต้องอ้วนพี่ต้องอ้วนพี่กินกินกิน
อ๋อ อ๋อ <laughs> เพลงที่ชอบ
เพลงที่ชอบถ้าตอนนี้ชอบเพลงกีดกันอ้ายอ้ายอ้าย
อืม
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
เปิดฟังทุกวันช่วงนี้ <laughs> อิน
มันพูดถึงอะไรเพลง
เพลงมันก็แบบว่าเหมือนประมาณว่าคือมันน่าจะแปลมาจากเพลงจีนเขาแล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนประมาณว่าถ้าเธอจะกีดกันฉันด้วยเอ่อภูเขาอะไรก็ยังฉันก็ยังจะพอได้แต่ว่าถ้ากีดกันด้วยแบบด้วยอะไรอะบุพเพ
อื ม อืม อ่า อ่า
อะไรเงี้ยก็จะแบบก็ก็จะสู้นะอะไรเงี้ยคือไม่ว่าจะกีดกันยังไงก็จะสู้ให้รักกันได้อะไร
อ๋อ อ่า โอ้เหมือนโควิดนะที่กีดกันความรักของบับเบิ้ลกับ
ใช่ ใช่
มันเข้าเรื่องชีวิตมากเลยอะนะมันตรงกับชีวิตมากเลยเออเข้าใจละ
เออ เออ
อืมถูกต้องหรือถูกใจ
โหถูกต้อง หนูนะ
เพราะอะไร
ไม่รู้อะอะไรก็ตามทีถ้าแบบถ้าหนูทำแล้วแบบว่าถ้ามันจะไม่ไม่ดีก็ตามทีแต่ว่าถ้ามันถูกต้องหนูก็ถือว่า มันถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือกบอกว่าเฮ้ยอันนี้ ชอบอะอยากอะ
เออ
แต่มันผิด ก็จะไม่ทำ
เออ หนูก็จะไม่ทำ
อืม โอเคคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
หนูว่าคนที่เรารักนะ
คนที่เรารักเพราะอะไร
ก็ ถ้าเรารักเขาแล้วมันก็มันก็อะไรมันก็ได้อะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่รักเราแต่เรารักเขาเฮ้ยเฮ้ยเราให้เอาเหอะ
<laughs> มีไหมมีไหมมีมีมีประสบการณ์แบบนั้นไหมในชีวิตที่ผ่านมา
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่สอด มีพี่หนูเคยเลือกคนที่รักเราแต่เราไม่ได้รักเขาสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดเพราะเราคิดว่ายังไงเขาก็รักเราอ่ะอืมแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราก็คงอาจจะรักเขาเพราะเขารักเรา
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วก็แบบอืม
แล้วสุดท้ายมันก็ แก้ที่เราไม่ได้
ใช่สุดท้ายแล้วมันก็คือแบบก็เรามันก็จบที่เราไม่ได้รักเขา
อืมอยากบอกอะไรกับตัวเองในอดีต
ก็ ก็ไม่บอกอะไรเลยบอกว่า นั่นแหละ happy ที่สุดแล้ว
อืม
ทำทุกวันของแกเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้ว
อืม happy กับอดีตที่ผ่านมาทำให้เราเป็นวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอยากบอกอะไรกับตัวเองในอนาคต
อยากบอกอะไรในอนาคตบอกว่าอุ้ยที่ผ่านมาแกโอเคมากอนาคตแกแบบ ที่ผ่านมาแกโอเคแล้ว
เออก็ทำต่อไป
ใช่
อ่าอ่าโอเคครบถ้วน
เย
เอ้ ขอ้บคุณมากเลยนะฮะกับวันนี้ถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับบางคำถามอาจจะคิดนานหน่อย
ค่ะ
<laughs> นะเพราะว่า ก็อาจจะมีฮะ
งง
ไม่เคาะเลยวันนี้ไม่มีเคาะเลยโอ้
เออโอ้ย
ยสุดยอดจริงๆเลยขอบคุณมากเลยนะบับเบิ้ลกรกฎนะครับกับวันนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่วุฒิค่ะขอบคุณนะคะ
วันจันทร์ฟาร์มสเตย์จันทบุรี หมายเลขตามนี้เลยจิ๊ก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 สวยมากมานั่งพิง พระจันทร์กับเราแบบนี้
เออ
ถามปุ๊บตอบปั๊บกับบับเบิ้ลกรกฎชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ